ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มาในลุคแบบนี้เลย บอกเลยว่าแบบง่ายมาก เป็นการแต่งหน้าลุคนี้ที่สามารถเข้าได้กับปากสีไหนก็ได้นั่นเองนะคะ เป็นการแต่งหน้าลุคที่แบบ soft ๆเบาๆ สบายๆ เป็น everyday look เลยก็ได้นะ แต่ว่าปากสีนี้แล้วแต่เลยว่าใครจะทาสีไหนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปลุคนี้เข้าได้หมดจ้ะ ถ้าอยากดูกันแล้วบอกเลยว่าแต่งตามได้ไม่ยากเลยนะคะ เป็นวิธีการแต่งตาที่ง่ายมากๆ แล้วก็ใช้เครื่องสำอางค์น้อยชิ้นอีกต่างหาก ถ้าเกิดไม่อยากพลาดไปดูกันได้เลยค่ะ ไปเลย อันนี้ก็คือเริ่มกันที่หน้าสดเหมือนเดิมและดูสภาพหน้า มาจะเริ่มต้นก็คือจะเริ่มใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Espoir Face Prime Makeup Booster ตัวนี้มี SPF 33 PA 2+ ด้วย ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่อง makeup ติดทนในระดับหนึ่งนะคะ ให้ความฉ่ำวาวนั่นเอง กลิ่นตัวนี้จะคล้ายๆกับEspoir Dewy Face Glow ตัวนั้นอะที่เป็นหน้าฉ่ำมากๆคลิปที่แล้ว แล้วก็ลุคการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ จะเป็นลุคที่มายแต่งเกร็ดความรู้ในการทำความสะอาดแปรงอะเรื่องผู้ที่มาทำความสะอาดแปรงก็คือจะเป็นการแต่งหน้าในลุคนั้น เพราะว่ามีคนขอมาเราก็จัดให้นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ 3CE Mask Foundation 4001 นะคะ เกรดน่ารักมาก และบอกเลยว่า cushion ตัวนี้ love มาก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 ถึงมากที่สุด แบบเป็น cushion ที่บางเบาดูบางเบา แต่แบบให้การปกปิดที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ นี่เขาข้างในก็จะเป็นแมสเหมือนกัน ช่วงนี้เกาหลีแบบเน้นงานแมส อ่ะ ก็จะเป็นตะข่ายตะข่ายแบบนี้ ให้ดูชัดๆ แบบนางมีความเป็นผิวแต่แบบปกปิดดีในระดับหนึ่งเลย ตัวนี้ love มากจริง ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะปกปิดขนาดนี้นะ ไม่คิดว่าจะปกปิดได้ขนาดเนี้ย แต่แบบดี อันนี้มายก็ทาให้ดูครึ่งหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะมีความ bright ขึ้นมา แต่ว่าสีเนี่ยยังเป็นในโทนค่อนข้างที่จะเหลือง อันนี้คือชอบมาก สีไม่ชมพูไม่เทานะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือข้างที่ยังไม่ทาก็จะมีรอยอยู่ รอยแดงขอบๆตรงจมูก ก็ดีขึ้น ใต้ตาก็มีความแบบได้รับการปกปิดในระดับที่พอใจแล้วนะจ๊ะ ลงทั่วหน้าเลยค่ะ อันนี้ก็คือ finish ผิวที่ออกมานะคะ จะมีความวาวนิดหน่อย มีความวาวนิดๆแบบสุขภาพดี ไม่วาวฉ่ำมากเกินไปนะ แล้วก็มายจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกปลื้มปริ่มในความปกปิดของ cushion ตัวนี้แล้ว คือได้ finish ผิวที่ต้องการแล้วนั่นเองนะ ลำดับต่อไปก็เซตด้วยแป้งเลยค่ะ ตัวเดิมจาก 3 นะ ตรงนี้เป็น Loose Powder Translucent เบอร์ 1 ในส่วนของคิ้วกันบ้างดีกว่านะคะ คิ้ววันนี้มายก็จะใช้เป็นตัวเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลย เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้ปลื้มมากๆนะคะ เป็นตัวนี้เลย Espoir Long Wear Gel Brow Cream สี Natural Brown นะคะ สีประมาณนี้เป็นสีน้ำตาลเทาๆ ทุกครั้งนะคะ ในการเขียนคิ้วเนี่ยมายก็จะเริ่มจากปลายหางคิ้วก่อนโดยการเดี๋ยวก็วาด ตรงนี้เป็นโครงคิ้วแบบนี้นะเพราะว่าเป็นโครงคิ้วเสร็จแล้ว พอเราได้โครงคิ้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ถมด้านในแล้วก็ถมแค่ถึงประมาณตรงเนี้ย หลังจากนั้นก็ใช้สปูลี่นะคะในการเกลี่ยเพื่อให้ข้างหน้าดูฟุ้งๆเป็นธรรมชาตินั่นเอง แค่นี้เราก็จะได้คิ้วมาแล้วหนึ่งข้างนั่นเอง เร็วมากๆเลยใช่ไหมล่ะ นี่มายก็ไปเขียนคิ้วมาเสร็จสองข้างแล้วนะคะ โดยที่ลำดับต่อไปก็คือการแต่งตานั่นเอง อย่างที่บอกง่ายแสนง่ายอีกเหมือนกันนะคะ โดยที่วันนี้เราจะใช้แบบอะไรที่ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ palette เดียวก็ถือว่าคุ้มค่านั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้แต่งตากับ contour หน้าปัดแก้มไฮไลท์เนี่ยจะเป็น palette เดียวกันหมดเลย นั่นก็คือ palette ตัวนี้เลยนะคะ จาก Too Faced นั่นเอง Too Faced Sweet Peach Glow ตัวนี้ที่ข้างในก็จะแบ่งออกเป็น 3 ช่องมีไฮไลท์ตรงนี้นะคะ นี่เป็น blush on และตรงนี้ก็คือเป็น bronzer นั่นเองนะ ก็คือถามว่า palette นี้จำเป็นไหม ถ้าเกิดใครชอบแบบ กลิ่นนางหอมมาก แต่ถามว่าโอ้ยแบบไม่ ต้องซื้อ palette นี้เลยเหรอ ก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากได้ลุคการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ palette นี้ก็ไม่ได้ถือว่าจำเป็นอะไรมากมายหรอก แต่คือมีแล้วมันแบบมันฟิน โดยส่วนตัวแล้วมันฟิน แต่ถามว่า palette ที่คล้ายๆกันแบบนี้มีของหลายแบรนด์นะคะ ที่เขาผลิตออกมาที่เป็น 3 ช่องแบบนี้ contour blush on แล้วก็ไฮไลท์อยู่ใน palette เดียวกันแบบนี้นะคะ มีของ Sleek ของ Essence ก็มีของ Catrice Urban Decay ก็มีก็อาจจะราคาถูกกว่าตัวนี้นั่นเอง แต่ว่าวันนี้ไหนๆเราก็มีตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาใช้ตัว bronzer ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ น้ำตาลน้ำตาลตรงนี้นะคะ ในการคัดเบ้านั่นเอง เดี๋ยวค่ะทุกคนรู้สึกว่ามันเกลี่ยไม่ค่อยไปเพราะว่าหนังตายังแบบมีความหนืดอยู่ เพราะว่าไม่ได้เซตด้วยแป้งนะ ถ้าเกิดใครมีแป้งผสมรองพื้นหรือว่าอายแชโดว์ที่เป็นเนื้อด้านสีขาวสีที่เข้ากับผิวเนี่ยก็เอามาเซตก่อนได้เลยนะคะ นี่มาขอหยิบเป็น ตัวนี้แล้วกันนะ NARS ตัวนี้ที่เขาจะเป็นดูโอแบบนี้อ่ะ หักค่ะ ที่เขาเป็นดูโอแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ตรงนี้ในการเซตทั่วๆเปลือกตาก่อนเลย เพราะว่าแบบมีความเหนียวมาก เกลี่ยไม่ค่อยจะไปเลย เรามาต่อกันที่ตัวเดิมเลย เริ่มที่สีนี้นะจ๊ะ สีนี้ หลังจากที่เราได้เบ้าตามาแบบนี้แล้วนะคะ สีต่อไปที่เราจะใช้ก็คือสีไฮไลท์ตรงนี้เลย ลงไปบริเวณข้อพับเปลือกตาเลยค่ะ ทั่วข้อพับเปลือกตาเลยนะ ใช้นิ้วเลยค่ะ กลับไปที่สีแรกที่เราใช้ create เบ้าตาก็คือสีนี้นั่นเอง ลงไปทั่วขอบตาด้านล่างเลยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็มากรีด liner กันเลย โดยที่วันนี้อายไลเนอร์ที่ไมค์เลือกใช้ก็เป็นตัวเดิมเลย Mistine Maxi Black ตัวนี้นะจ๊ะ มีความแบบเกลอะกรังนิดนึงนะ ว่าใช้จริง กำหนดทำวิงหางก่อน เสร็จแล้วลากกลับมาให้เป็นทำมุมสามเหลี่ยม แล้วก็ถมด้านใน อย่างนี้ หลังจากนั้นเริ่มวาดที่หัวตาได้เลยเป็นเส้นบางๆนะคะ นี่แค่นี้เราก็จะได้ liner โอเค หลังจากนั้นก็ดัดขนตาเลยแล้วปัดขนตาวันนี้มาใช้ตัวเดิมนะคะ L'Oreal Miss Manga วิธีการปัดขนตาไม่ให้เลอะนะคะ เอากระจกมาแบบนี้แล้วมองลงต่ำแบบนี้เราก็เห็นการเรียงเส้นของขนตา หลังจากนั้นเราก็ปัดได้เลยค่ะ แล้วเราก็มองต่ำแบบนี้นะ มองลงไปในกระจก เป็นวิธีที่แบบง่ายสุดๆแล้วในการปัดขนตา เห็นทุกซอกทุกมุมของหลืบลายของเส้นขนตาเลยก็ว่าได้ ก็จะได้ขนตาบนมาประมาณนี้แล้ว นี่คือเหตุผลที่รักมิสมังงะไม่เปลี่ยนแปลงนั่นเอง ความแบบสะพรึงขนาดนี้นะคะ ส่วนวิธีการปัดขนตาล่างก็คือเอากระจกขึ้นข้างบนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมองเห็นขนตาล่างได้อย่างถนัดเลย จากที่เสร็จกันไปแล้วในส่วนของบริเวณตรงนี้นะคะ contour highlight ปัดแก้มกันดีกว่า โดยที่ contour highlight ปัดแก้มนี้เราก็ใช้ palette เดิมนี้เลยนะคะ Sweet Peach Glow นั่นเอง ไปได้กลิ่นพีชไปแบบชอบมากๆ bronzer ตัวนี้ไม่ได้เข้มมากเป็นสีโทนแบบอ่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนสาวๆที่มีผิวสองสีหรือว่าสีผิวเข้มหน่อยเนี่ย ตัวนี้อาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้นะ เพราะว่าขนาดสีผิวของมันเนี่ยยังค่อนข้างที่จะต้องปัดพอสมควรเลยถึงจะเห็นชัดนะคะ ส่วนไฮไลท์ของเขาเนี่ยบอกเลยว่าแบบชอบมากๆ แต่ว่าจะค่อนข้างมีความเป็น glitter เม็ดใหญ่กว่าไฮไลท์ปกตินิดนึง ถ้าเกิดอย่างเป็นของ Becca อะไรเงี้ยเขาจะมีความเป็น shimmer ละเอียดมากๆใช่ไหม แต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะมีความแบบเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ผสมกันนิดหน่อย แต่ไม่ได้ใหญ่อลังการจนแบบดูไม่แพงขนาดนั้นก็ยังมีความสวยอยู่นั่นเองนะคะ ส่วน blush on ตรงกลางตรงนี้เป็นสีพีชก็คือ มีความเป็นส้มส้มแล้วก็มีติ่งชมพูอยู่นิดหน่อย เพราะฉะนั้นสีที่มายเลือกมาที่เป็นสีพีชเนี่ยสามารถเข้าได้กับทุกลิปสีนั่นเอง โอเคเราก็มาเริ่มกันที่ bronzer กันเลยนะคะ ก็บรอนซ์ทั่วกรอบหน้าเลย อันนี้ก็คือจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะ ก็จะมีสีนิดหน่อยเห็นไหม คือชอบมากสีแบบโทนสีคือสวยมากแต่แบบ สีแบบดูเป็นธรรมชาติดูมีความแบบเหมือนเงาจริงๆ ไม่ได้มีความส้มเกินไปหรือว่าแดงเกินไปมีความพอดี ชอบมาก ให้ดูครึ่งหน้า การที่เราแบบบรอนซ์หน้ามานี่แค่บรอนซ์นะ ไม่ใช่ contour หน้าก็จะดูมีความเรียวเล็กขึ้นมาจากข้างนี้ มีความแบบแป้นแหลนสุดๆดิ้งจมูกด้วยตรงนี้แล้วกันเนาะไหนๆก็หยิบมาใช้แล้วนะคะ เลยไม่ออก โอเคมาก็ใช้เป็นตัวนี้นะ ที่หักๆจากนาเนี่ยแหละนะคะ อันนี้คือ โอลิมเปียนั่นเองที่เป็นดูโอแบบนี้ ใช้ shading สันจมูกค่ะ หลังจากนั้นก็ปัดแก้มกันเลย ปัดแก้มก็ใช้เป็นสีพีชตรงนี้นั่นเองโดยส่วนตัวไม้ชอบปัดเฉียงขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้นะ แล้วก็ปัดเฉียงขึ้นไปเป็นการช่วยทำให้หน้าของเราดูเรียวยิ่งขึ้น เหลือๆก็จะมาปัดแบบข้างล่างตรงนี้นิดนึง ให้ไม่เป็นข้อต่อมากเกินไปนะคะ มีความแบบไล่สีตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันส่วนของไฮไลท์ มีความแบบ ดีงามและหอมมากๆ สีปากในวันนั้นสีที่มาใช้ก็คือเป็นสีนี้เลยจาก 4U2 นะคะ Kiss Me Harder อันนี้เป็นสี Jelly Junes นั่นเอง เป็นสีส้มแบบส้มชานมอะนะคะ เป็นสีส้มชานมแบบนี้คือแบบสีนี้บอกเลยว่าพอเห็นแล้วอ่ะคือต้องซื้อเลย เป็นสีที่แบบ สวย จะไม่ได้มาทาแค่สีนี้ให้ดูสีเดียว ไหนๆทำคลิปทั้งทีเดี๋ยวจะไม่คุ้มค่านั่นเอง มาขอเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนเลยละกันเนาะ จบกันไปแล้วนะคะกับทั้งการแต่งหน้าลุคนี้พร้อมกับมีสวอชสีเล็กๆน้อยๆ คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะสวอชสีให้ดู แต่ว่าอยากให้รู้ว่าลุคการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ สามารถเข้าได้กับหลายๆเฉดสีลิปสติกเลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าแต่งหน้าลุคเดียวแล้วจะแบบทาลิปอยู่สีเดียวซ้ำซากจำเจนะคะ บางครั้งการแค่เราเปลี่ยนสีลิปเนี่ยก็ทำให้ลุคของเราดูมีความสนุกยิ่งขึ้น ดูมีความแปลกใหม่ยิ่งขึ้นนะคะคลิปนี้มายหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องๆที่ได้ดูกัน และก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ทุกๆวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆๆไปนะคะ วันนี้มายก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้มายด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สีนี้ขับผิวมากเลยอะ ชอบชอบ